จริงๆมันมีเกมหนึ่งผมอยากเล่น มีเกมหนึ่งผมอยากเล่น มันชื่อว่า Satisfactory ทุกคนรู้จักปะ แม่งเป็นเกมที่ทำให้ผมเคยเข้าไปหมกมุ่นอยู่ในโลกพันนั้นนะอยู่พักหนึ่งพักใหญ่แม่งเป็นเกมอะถามว่าเกมอะไร เกมแห่งสายพาน เกมแห่งสายพานแม่งมีสายพานเลยระยางเต็มไปหมดแล้วเราก็เป็นคนโง่ๆที่แบบ I'm a engineering engineering หน้าที่ของฉันคือ ต่อสายพาน เป็นเกมที่สนุกมากชอบโคตรชอบเกมแม่ง อะไรที่แม่งทำแล้วแบบ idle แม่งถูกใจสายโปรแกรมเมอร์เว้ย คือผมเป็นโปรแกรมเมอร์ นะ ผมเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วอะไรที่แบบเรา กู stream อะไรได้บ้างเนี่ยฮะถามจริง เล่นอะไรได้บ้างเนี่ย Satisfactory ก็เล่นไม่ได้ Hobo Life ก็เล่นไม่ได้ แม่งเอ้ยกูเล่นอะไรได้บ้าง แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเนี่ย จะขึ้นชื่อว่าเป็นสตรีมเมอร์ที่เหงาที่สุดแล้วเหงาที่สุดแบบเหงาชิบหายแบบ โอ้คุณพระ <laughs> ลอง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 นึกลอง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 เราลองนึกสภาพนะเราลองนึกสภาพที่ ลองนึกสภาพแบบคนเข้ามาใหม่ที่เขาเข้ามาดูเรา เขาเห็นเราเป็นอย่างเงี้ย คนที่เข้ามาใหม่เขาแบบ แบบเปิดประตูแบบเหมือนเปิดประตูอะนึกภาพว่าเปิดประตูอะ คุณพระ คุณพระ สตรีมเมอร์สุดเหงาคนนั้น มันใครกันนะ <laughs> สตรีมเมอร์ sad sad เลย sad เลย มิกกี้กลัวมิกกี้กลัวเราเหงาหรอเลยมาหาเขินจัง
ใช่กลัวเหงา
มิกกี้ชวนชวนกูเล่นเกมอะไรสักอย่างหรือเปล่าตอนนี้
แป๊บแป๊บคือมันมีเกมที่กูเคยบอกอะ สนใจไหมเม้ง
เป็นกำลังใจให้คน
ฮะ
มันมีเกมที่กูเคยบอกไงว่าเราจะเป็น
เหงา
spy
ฮะ
เราเป็น spy อ่ะแล้วเราแบบต้องเข้าไปเอาข้อมูลอ่ะแล้วมันเล่นสองคนอ่ะคือคนหนึงเป็นแฮกเกอร์อีกคนหนึงเป็นคนที่ต้องเข้าไปในตึก
ไอเกมฟรีนั้นปะ
มันมันเป็น demo อ่ะ
อ๋อ เอาปะน่าสนุกดีนะ
ได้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 
ไหนชื่อเกมอะ
ชื่อเกม
ขอบคุณทุกตาสารสิบบาทครับเป็นกำลังใจให้คนเหงา
ชื่อเดี๋ยวส่งให้ ส่งนั่นแหละ
ในที่สุดมิกกี้ก็มากอบกู้หัวใจของฉัน
อยู่ตั้งนานแล้วแค่กูไม่ได้
จริงปะ
เออกูไม่ได้พูดนะ
อ๋อแต่ไม่เป็นไรมิกมิกถือว่ามิกกี้กอบกู้หัวใจของเราแล้วอะคือ
เพราะ
มิกกี้
อุ้ย
ขอบคุณมากเลยนะมิกกี้อะ
เหมือนจุงเบยอ่ะ แก้มแดงแล้วอ่ะฮือ
เดี๋ยวลงไลฟ์ไปให้รางวัลเลย
ฮือ ฮือ้
โอ ย เสร็จยังเนี่ยมิกกี้
มึงเสร็จแล้วเหรอ
โอ้เสร็จแล้ว
ของกูหนึ่งนาทีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว setting รอไม่เป็นไร ฟังเพลงนั้นสิ ฟังเพลงนั้นสิฟังเพลงนั้นสิมันให้อารมณ์แบบอะไรกันรู้ป่ะ มันให้อารมณ์แบบเนี้ย
แม่งกด create เลย create room อะ
<laughs>
แม่งจะเป็นไหนคนซ้ายคือคนที่ต้องบุกเข้าไป
คนซ้ายคือคนที่บุกเข้าไปคนขวาคือแฮกเกอร์
คนขวาคือจะเป็นแฮกเกอร์ ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อเอาเมาส์ไปชี้คือการล็อกตัวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
นายจะเป็นใคร
กูเป็นแฮกเกอร์
ได้เลย
ใช้ใช้ความรู้ทั้งหมดที่ฉันมีในการ แฮกเกอร์แฮก เชื่อตื่นเต้นแล้ว
เออ
ไอ้ยา ready
ready
โอเคเกมนี้เขาห้ามมองจอกันเขาเขาจะให้แบบส่งซิกส่งซิก
เข้ามาในเพนท์เฮาส์แล้ว อ่า
Here we go.
แวนดี้เบิร์ก network
Help your partner get to the penthouse and break into the vault.
ให้ให้กูแชร์จอแล้วมึงเอาขึ้นเป็นอีกจอหนึ่งไหมคนจะได้ดูว่ามันเป็นยังไงในมุมมองกู
โอเค เฮ้ยน่าสนใจดีนี่เอาจอมิกกี้ไว้ตรงนี้
แม่ง stop แล้ว
อ่า โอเค อ่ะ เราจะต้องเจาะระบบ network ให้มิกกี้โอเค
อือหือ
Force Access <laughs> ไอ้เชี่ยการแฮกมันง่ายขนาดนี้เลยวะแม่งเฮ้ยกูเขียนแทบตาย นิ้วเดียวเท่านั้น กูแฮกเสร็จแล้วไอ้เชี่ยเร็วชิบหาย แม่งเลยโอ้ so so willing camera อ๋อคือเราเข้าไปส่องคาเมล่าได้เหรอ
อืม
เชี่ยแฮกกล้องนี่มิกกี้นี่
เห็นเห็นเออ
ให้โบกมือได้ด้วยเหรอ
เออมันหันไปที่กล้องแล้วกด E มันจะโบกมือ
ที่โคตรเท่เลย Start Elevator เอาละมิกกี้ เดี๋ยวส่งอะไรขึ้นไปข้างบนนะเตรียมตัวให้ดีละ
ได้เลย โอ้ขึ้นแล้ว
นายอยากได้เพลงอะไรอะฮะ
ขึ้นแล้ว ไม่กูเปิดแล้ว
คริสคริสต์มาสไหม ฉันแฮกให้
เออ เออเออกลายเป็นไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
summer ไหมมิกกี้ไปพักพักร้อนสักหน่อยไหม
โอ้ ทะเล อ่า
อะไรวะเนี่ย อ่า ฮาโลวีนเป็นไงมิกกี้
ไม่กูกลัวผี อ้า
โอ้ Holy shit จะถึงแล้วนะมิกกี้ ไปถึงเพนท์เฮาส์ภายในเก้าวินาทีมิกกี้
อ่ะ
ดึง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 
แล้ว
Display Custom Visitor
เปิด ประตูให้หน่อยเปิดประตูให้กูหน่อย
Hello World Hello World Open the door
ฮัลโหลเบอร์
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ทีนี้เราก็ต้องไปดูกล้องตัวถัดไปพอมิกกี้เดินออกไปนั่นไง
เฮ้ยเป็นเฮาส์ว่ะ
ฉันเห็นได้แล้วมิกกี้ กล้อง overwrite หันกล้องได้เอาเลยมิกกี้
อือหือ
ตอนนี้ฉันเห็นได้แล้วจากข้างหลังเอาละเอาละ
โอ้ ข้างหลังอย่างนั้นเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะมิกกี้ ไม่ต้องห่วงนะมิกกี้ไม่ไม่ใช่ข้างหลังอย่างนั้นดิ
อ๋ออ๋ออ๋อโทษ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 
เออ ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงมิกกี้ฉันจัดการให้นายเอง
นี่ตอนนี้กูมี มี ให้ activate คือ นี่เดี๋ยวไปส่งข้อมูลไปให้
เฮ้ย
ต้องแฮกโค้ดให้กู
เอาละปล่อยเป็นหน้าที่ของฉันเองคู่หู
ได้เลย
แฮกแบบอนิเมะ
เออ อันนี้อันนี้คืออะไรวะ
โคดเออ <laughs> ฉันรู้ว่าวิธีแฮกนี้มันง่ายมากมันคือการเอา canvas มาผสมกับ หือโคดอ้า
มันมันยากมากเลย
มือมันลื่นมือมือมันลื่นไปหน่อยนะขอโทษทีมือมันลื่นไปหน่อยมิกกี้อ้า เชี่ยยากไอ้สัส
อ๋อไม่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 หยุดก่อนคือของมึงเป็นตัว W กับ S ใช่ไหมของกูเป็น เอ ดี เว้ย
เอาเหรอโอเค
ใช่ใช่ใช่กูจะบังคับข้าง
มึงบังคับออกข้างไปเลยมิกกี้ฉันจัดการดิ ขึ้นบนนะมิกกี้สัตว์เอ้ย
จะไปจะไปจะไปข้างบนหรือจะไปข้างล่าง
ข้างบนมิกกี้
ได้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 
ฉันขึ้นเองฉันขึ้นนายออกขวาเลย
อย่างนี้
สวยงามมาก partner เฮ้ยเราเราต้องมีคนรับแบบสายลับดิวะ
เฮ้ยมีลมมีลมมีลม
อ๋อ เรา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 อ๋อเราเราเราต้องมีคนคนรับแบบสายลับมิกกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ได้ได้แทงโก้เม้ง
ประคองไว้มิกกี้อ้าขวาเลยขวาประคองประคองมิกกี้มิกกี้ประคองไปเร็วขึ้นอีกเร็วไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูประคองไว้ ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย ไม่ไม่กูได้กูได้แค่ข้างๆกูได้แค่ข้างๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก่งมาก partner พวกเราทำได้ดีเย้
โอ้ โหโอ้โห
โอ้ shit มิกกี้มิกกี้ ขออีกทีอ้าเฮ้ย มิกกี้คุณเบรกไม่ทัน
เอาข้างล่าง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 
อ่ากลางล่างล่าง มิกกี้มันมัน
เบรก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 
บนบนบน ไปข้างบนเถอะ
อ่ะบนบนบน
บนบนบน
เบรกเบรกสิ
เฮ้ยได้แล้วได้แม่งเอ้ย
ป่าเอ้ย
ไอ้
เอ้ย
Good. Now exit the cameras and enter the vault's network node.
สุดยอด
อุ้ยอะไรอ่ะ
มิกกี้เราเราต้องมีคนลับเราเราต้องมีคนลับของสายลับว่ะเราอย่าไปใช้ชื่อจริงกันมันไม่ใช่ชื่อจริงกัน
นายจะใช้โค้ดลับอะไรของนาย
ต่อไปที่นายเรียกฉันว่ามาดาโอ
เอ้ยมาดาโอ
เขาจะได้แบบจับไม่ได้
เฮ้ย คนไม่ได้ความ
ใช่เขาจะได้จับไม่ได้ไงว่าแบบเราเป็นแฮกเกอร์แล้วก็เลยชื่อแบบมาดาโอ
ของกูเป็นโยอาร์มสตรอง
โยอัพสตอง
ไซโคเจ็ตอาร์มสตรอง
ชื่อยาวเลยเนี่ย เอาแต่อาร์มสตรอง ตอนนี้อาร์มสตรอง
เดี๋ยวเลย
เอ่ออาร์มสตรองอาร์มสตรอง
ว่าไงมาดาโอ
มาดูเห็นตัวนายแล้วตอนนี้กำลังจะทำการช่วยเหลือ มาดู
อืม เฮ้ย เข้ามา แล้ว
Network Node Unlock ว้าวเฮ้ยห้องห้องเปิดแล้วเหรอ
อือฮึ ได้เลย มาดาโอ โยอาร์มสตรองไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับนายแล้วมาดาโอ
ไม่ต้องห่วงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง
ได้เลยปกมือให้
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าชื่อแม่งเรียกยากเลยเชี่ยกูขอ บี หนึ่ง บี สอง
กูบีสองเอง
อ่ะกูเป็น บี หนึ่งเองไม่ต้องห่วง บี สอง ฉันจะจัดการนาย
ได้เลยบิน
ฉันจะจัดการเองเชี่ยโบกมือให้ก่อน Activate to hiding ticket เอ่อ บี สอง ตอนนี้นายเห็นอะไรบ้าง
ไม่เห็นอะไรเลยเห็นพื้นดำๆพื้นสีดำเลย
ที่พื้นไม่มีอะไรเหรอ บี สอง อ๋อฉันเห็น บี สอง เอ่อตอนนี้ฉันขอให้นายเดินไปทางซ้ายตรงไป ตรงไปหยุดก่อน
อ่าเห็นแล้ว
ตรงนั้นแหละหนึ่งจุดแล้ว
กดแล้วกดแล้ว
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งอยู่ที่ขอบขอบซ้ายล่างที่อยู่ใกล้ๆกล้องที่สุดฉันขอให้ บี สอง เดินมา
ใส่ล่างโอเคไปขึ้นไปแล้ว
ขอบซ้ายนึงสวยมากนั่นแหละ
เอ้ย อะไรเนี่ย
ตอนนี้ฉันกำลังเจาะเลเซอร์อย่าเพิ่งโอ้ยนายนายนายระวังตัวด้วย
เอ้ย
ฉันกำลังหันหันหันเลเซอร์แป๊บนึง เออฉันฉันช่วยไหน
ว่าแต่ว่าฉันต้องทำอะไรนะ
สิ่งที่นายต้องทำตอนนี้อย่างนั้นเหรอโอ้โหฉันไม่รู้นะ <laughs> เอาล่ะ
กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เออนายเห็นอะไรที่หน้าจอตรงนั้นไหมอ่ะพอดีว่าตอนนี้ฉันเห็น
อ๋อมันมีให้แฮกมันมีให้แฮก
ฉันเห็นวงล้อฉันเห็นวงล้อ
นี่นี่แฮกแฮก โค้ดตัวแรกสอง
สองสินะเข้าใจละ ฉันปิดการทำงานเบอร์หนึ่งได้แล้วบีสองฝากนายดูต่อด้วย
เฮ้ย
<coughs>
ใครเพลงมันลุ้นนั่งเลยวะ
โอเคนายกำลังไปที่ตัวที่สาม
ใช่แล้ว
เลขอะไรอะนายบอกฉันหน่อยสิ
เอ้า
<laughs> เลขอะไรเลขอะไรบีสองเราเราเรากำลังถูกจับได้บีสองอ้า
หนึ่งหนึ่งแปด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 หนึ่ง
ว อ้า วพวกเราถูกจับได้เอาแค่ reset ดีกว่าเอาไปเอาไปเอาไปเราเราเรายังมีโอกาสเรายังมีโอกาสเรามีโอกาสอยู่ผมไปนอนก่อนนะพี่โอเคครับโอมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
อ่ะ อ้าว
เออ
อ๋อเออได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเลยปีหนึ่ง แล้วมันจะไปแฮกตัวที่สาม
เหลือบนกันซ้ายตัวที่ตัวที่สามกับสี่
มันมันมีสีปะ เมื่อกี้ไม่มีสีเหลืองเป็นสีโอเคโอเค
มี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 มันมีสองสีละมันมีสองอันละ มันมีสีฟ้ากับสีเหลือง
เอานี้ก่อนแล้ว
จัดมาเด้
สองพันห้าร้อยสองพันห้าร้อยฟ้าเหลืองหนึ่งพันแปดร้อย
สองพันห้าร้อยฟ้าหนึ่งพันห้าร้อยเหลือง
พันแปดร้อยเหลือง
แปดร้อยโอเค อุ้ยสามสี เยอะจี๊ด ฟ้าเรือบีสอง
ร้อยแปดสิบฟ้าหนึ่งเก้าสามเหลืองหนึ่งแปดแปดม่วง
หนึ่งเก้าสามเหลือง หนึ่งแปดแปดม่วงโอเค
โอ้ยสุดยอดเลย
ฉันจัดการให้นายแล้วไม่ต้องห่วง
สุดยอดเลยบีหนึ่ง
Unlock yes โอ้โห
เซฟไปแล้ว
อันนี้อะไรวะเนี่ย
อืมไวรัสจีโนมเจอแล้ว แฮงแล้วนะ
โอ้ไวรัสจีโนมอ่าแล้วกูต้องทำยังไงเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
พิกกี้ มันมี A B C หนึ่งสองสามสี่มันคืออะไรอ่ะ
เออ
ช่วยด้วย
มึง มัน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 ทำอะไรได้ปะ
มันเป็นตารางอ่ะเหมือนตารางที่แบบเหมือนกราฟอะอะไรสักอย่างเนื้อ ให้ให้นึกถึงกราฟเป่ายิงฉุบก็ได้
ของ ของของของกูมันมีเส้นสีแดงของมึงไม่มีใช่ปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคโอเครู้รู้แล้วทำไงเออขีดแรกอยู่ที่สอง
สองแนวนอนแนวตั้ง
ระหว่างระหว่าง A กับ B แนวนอน
A กับ B อยู่ระหว่าง A กับ B แนวนอนโอเคติ๊กละ
แนวนอน เอออันต่อไปสาม
สาม
เออฮะสาม B ทะแยงจากบนบนขวาเอ้ยบนซ้ายไปล่างขวา
โอเคแล้วไงต่อ
เออต่อไปคือ C ระหว่างหนึ่งกับสามเส้นตรง
C
เอ้ยหนึ่งหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองเส้นตรง
C อยู่ C หนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสองเส้นตรง
เอ้ยหนึ่งกับสองเป็นเส้นตรงโอเค
แล้วก็ C สองกับสามเส้นตรง
C สองกับสามเส้นตรงโอเค
อันสุดท้าย C C สอง
C สอง
ล่างซ้ายไปบนขวา
ล่างซ้าย ล่างซ้าย ไปบนขวา
ไปบนขวา
โอเค หมดแล้วอะ
โอเค หมดแล้วหมดแล้ว เอ้ย
ถูกปะ ถูกปะ
ถูก
yes
ขอบคุณที่มารับฉันนะบีหนึ่ง
เฮ้ย จูจับมือฉันสิพิกกี้
จะ